วิวข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยมาก วิวรอบสามร้อยหกสิบเลยนะคะ หวาดเสียวนิดๆ มีเจ็ตสกีอยู่ลำ เกือบสิ้นพระชนม์ แต่ว่าขึ้นมาก็เหนื่อยใช้ได้เลยนะ ความสูงก็เสียวๆประมาณนี้นะ ตรงนี้เป็นกองนี่ไงที่เขาทำ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะ
อย่าเพิ่งรีบดิ
วิวรอบๆก็ประมาณนี้นะคะ